สวัสดีครับ พบกับนานิตปีอุ่นใจประกันภัยรถยนต์ คลิปนี้จะมาบอกถึง สิบสอง วิธีในการเลือกซื้อประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจ โดยเฉพาะประกันชั้นหนึ่งได้ ในราคาที่ถูกลง ข้อที่หนึ่งที่อยากจะให้พิจารณากันก็คือเริ่มตั้งแต่เรา ซื้อรถเลยนะครับ เราซื้อรถมาใช้อยากจะแนะนำว่า ให้ซื้อรถประเภทที่ เป็นรถตลาดหรือรถที่มีอะไหล่หาง่ายในราคาถูก นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ยี่ห้อรถโตโยต้านะครับ อีซูซุอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีผลทำให้เมื่อเวลาท่านซื้อประกันให้กับรถของท่าน เบี้ยประกันก็จะถูกลงนะครับ ข้อที่สองนะครับ เมื่อเราจะต้องซื้อประกันให้รถของเรา เราจะต้องมีการเปรียบเทียบหลายๆบริษัทนะครับ ตอนนี้มีบริษัทประกันเยอะแยะมากมาย โปรโมชั่นแตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นนนิดแนะนำให้ซื้อผ่านบริษัทโบรกเกอร์ ที่ น่าเชื่อถือนะครับ เพื่อจะได้ให้โบรกเกอร์เขาเสนอบริษัทประกันภัยที่มีโปรโมชั่นดีๆมาให้เราเลือกนะครับ ข้อที่สามนะครับ การติดตั้งกล้องวงจรปิดหรือกล้องหน้ารถยนต์นะครับ จะเป็นผลทำให้เบี้ยประกันถูกลง อันนี้ได้มีกฎหมายกำหนดไว้แล้วนะครับ ได้ลดถึง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับ ข้อที่สี่นะครับ เวลาเลือกซื้อประกันรถยนต์ให้เลือกซื้อแผนที่ มีค่าเสียหายส่วนแรกนะครับ เพราะว่าค่าเสียหายส่วนแรกนะครับ เราจ่ายเองจะเป็นผลทำให้เบี้ยประกันภัยเราจ่ายลดลงนะครับ ข้อที่ห้านะฮะ การใช้รถการมีประวัติที่ดีในการขับรถ ในปีแรกจะเป็นผลให้ปีถัดไปนั้น นะฮะเราได้รับส่วนลดในการจ่ายเบี้ยประกันในปีถัดไปนะครับ ข้อที่หกการซื้อประกันโดยระบุชื่อคนขับนะครับ การซื้อประกันภัยรถยนต์โดยระบุชื่อคนขับก็จะมีผลทำให้เบี้ยประกันนั้นถูกลงนะฮะ ข้อที่เจ็ดทุนประกันนะครับ การลดทุนประกันในปีถัดไปนะครับ หากเราเลือกแผนทุนประกันที่ไม่สูงมากจะทำให้เบี้ยประกันนั้นถูกลงเช่นกันนะครับ ถ้าเราเห็นว่าไม่มีความจำเป็นในการที่จะต้องซื้อความคุ้มครองเยอะขนาดนั้น ในปีถัดไปเราก็สามารถลดทุนประกันลงได้ให้แผนที่ต่ำลงนะครับ ข้อที่แปดนะครับ การเลือกซื้อการเลือกอู่นะครับ ที่ซ่อมก็มีผลทำให้เบี้ยประกันถูกลง การเลือกซ่อมห้างกับเลือกซ่อมอู่ทั่วไป เบี้ยประกันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ข้อที่เก้านะครับ เมื่อเราจำเป็นต้องซื้อประกันภัยรถยนต์แล้ว ถ้าเรา มีความจำเป็นจะซื้อประกันภัยอย่างอื่นนะครับ เช่นประกันอัคคีภัย อย่างนี้ก็ให้เลือกซื้อในบริษัทเดียวกัน เพื่อจะเป็น ข้อเสนอขอลดเบี้ยประกันในกรณีที่ซื้อหลายอย่างในบริษัทเดียวกันนะครับ ข้อที่สิบ การแนะนำให้เพื่อนไปซื้อประกันนะครับ ภัยรถยนต์ในบริษัท ด้วยก็จะเป็นผลทำให้เบี้ยประกันได้รับส่วนลดนะครับ ในบางบริษัทก็มีโปรโมชั่นในเรื่องนี้นะครับ ข้อ สิบเอ็ด นะครับ กรณีที่ รถเราวิ่งน้อยนะครับ หรือมีเข็มไมล์น้อยหลังจากทำประกันไปแล้ว ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่จะขอลดเบี้ยประกันภายในปีถัดไปได้นะครับ ข้อที่ สิบสอง นะครับ ลดชั้น ประกันภัยรถยนต์
โดยผลการค้นหาดัง
นะจากเดิมก็จะมีผลให้เบี้ยประกันลดในปีต่อไปได้ ยกตัวอย่างเช่น ปีแรกเราซื้อประกันภัยชั้นหนึ่ง พอปีที่สองเราอาจจะลดมาเป็นอ่าสองบวกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เนื่องจากว่ารถเราไม่จำเป็นต้องใช้ความคุ้มครองมากขนาดนั้น อันนี้ก็ทำเป็นมีผลให้เบี้ยประกันลดลงด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สิบสอง ข้อในการเลือกซื้อประกันได้เบี้ยถูกลง ก็เป็นหัวข้อย่อยๆที่มาพูดคุยกันนะครับ ในคลิปถัดไปก็จะเอารายละเอียดแต่ละหัวข้อมา ขยายให้มากขึ้นเพื่อความเข้าใจสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ